ไปดิครับ ไป บวก5เอาละครับตอนนี้ตื่นเช้ามานะฮะของขึ้นนะครับเพราะว่านี่ครับบวก4โซชาขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับเราก็จะตีบวกต่อไปนะครับบวก5ไอคอนตัวแรกของผมนะครับที่ผมจะเคยตีขึ้นบวก5นะครับมีบวก5ไอคอนประดับไว้มันก็น่าจะเท่อยู่นะแต่ว่าวัตถุดิบเรายังไม่มีเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับมา ทีนี้จะได้ยินแต่เสียงนะครับว่าตอนนี้ตื่นเช้ามาก นะครับ มามีแต่เสียงก็ได้ มาลุ้นกันนะครับว่าจะติดไหมครับ มา โอเล่กุนาโซชานะครับบวก5ไอคอนของผมนาโอเล่นะครับมันสิงสถิตเยอะเหลือเกิน คงอยากจะให้ผมได้ใช้นะครับผม มาพร้อมแล้วนะครับ ตื่นเต้นวะ ตื่นเต้นวะ ไปดิครับ ไป บวก5ติดเลยเหรอ มา ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับติดเต๋า X FIFA Online 4 นะครับผมนี่ตั้งชื่อล่อสปอนเซอร์รอบพรีเซนเตอร์ขนาดนี้แล้ว GM น่าจะเห็นนะฮะบอกเลยครับค่าตัวไม่แพงครับติดต่อมาได้นะฮะเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างนี้นะครับผมก็วันนี้นะครับต่อเนื่องกันนะฮะ ผมซัดบวก5โอเล่กุน่าโซชามาแล้วนะครับมาบ่อยเกินไปแล้วมาบ่อยเกินผมว่าซัดเลยบวก5นี่ครับนี่เป็นไงโหดไหมนี่ดู stat ซะก่อนนะครับความเร็ว119 speed ต้น123นะครับเดี๋ยวผมนะครับอันนี้คืออยู่ใน full แมนยูนะยืนตำแหน่งเป็น129พลังการยิง120จบสกอร์124 speed ต้น123 volley 120เดี๋ยวให้มาดูตรงนี้ครับปฏิกิริยา122ครับคล่องตัว124ควบคุมบอล121ฮะยิงโค้งเป็น112เลี้ยงบอล113ควบคุมอารมณ์นะครับ121โหดไหมล่ะ มาดูกันว่าบวก8ประมาณ6ตัวแล้วก็ไอคอนโอเล่จะเป็นไงนะจะโหดไหมนะครับนะจ่ายบอลดีนะ ไปฮะ โค้งๆลูกนี้
โค้งๆลูกนี้
โอ้โห ยังโหดยังโหด ปั่นโค้งลูกเมื่อกี้เห็นไหมครับยังโหดฮะ หลังเท้าลูกนี้ หลังเท้าลูกนี้ ยังโหด ยังโกง บอกเลยยังโกง นี่ในกลุ่มอ่ะคุณนพรุตอะไรบวก6บวกอะไรเงี้ยโอ้ไอคอนโหดจัด ดูซิเปิดบอลได้ไหม แต่ผมว่าล็อกบอลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะเปิดบอลลูกนี้ เอาเข้าเฉย ได้เฉย โซชา ยิงฟรีนี่เอายิงฟรีนี้เจ็บอยู่ไม่เป็นไรฮะ
Nope.
ยิงตรงดิ่งเลยไม่มีโค้งไม่มีโค้งอะไรเลย โซชาลูกนี้วิ่งแซงเปล่าแซงโบเต็งแล้ว
Nope.
โอ้โหทีเดียว ต้องให้โซชามายิงนะลูกนี้เมื่อกี้เขายิงตรงๆเนี่ย ยิงตรงๆเข้าเลยนะ
Nope.
อึ๊บ นิดเดียวครับ ซานโช จ่ายบอลลูกนี้โซชายังโหด จับปุ๊บซัดปั๊บเลยลูกนี้
Nope.
ปัดได้ฮะ ไปโอเล่ ไปบูโน่ แทงไปลูกนี้บูโน่ สวยจัดโซชา ล็อกเข้าขวาโอ้โห นิ่งครับนิ่ง แต่ลูกนี้ต้องชมบูโน่กับซานโชมากๆเลยนะถ้ามาแมนยูนี่ประสานงานกันเนี่ย มันจะขนาดไหนดูเนี่ยแทงปุ๊บจ่ายปั๊บเนี่ยตัวเนี้ยทำตัวนี้อยู่บวก5มาบ่อยเหลือเกินจัดบวก5ให้เขาหน่อย นี่หลังเท้าโอ้โห ยังไกลยังโกงออกเลย อ้าวไปแล้วฮูโกซานเชส ฮูโกซานเชส ดึง ส่งให้โซชาไอคอนเหมือนกันยิง นิดเดียวเท่านั้น แต่บวก5ก็น่าจะโกงอยู่ประมาณ ฮูโกซานเชสโซชา ปั่นด้วยขวา ปั่นด้วยขวาลูกนี้นี่ไงล่ะ สไลด์โชว์เลยนี่ สงสัยเบอร์20ต้องเป็นของเขาแล้วครับ โอ้โหปั่นไซก้อยลูกนี้ โซชาฮะโซชาเหมือนเดิมครับ ปั่นโค้งๆลูกนี้
Nope.
โอ้โหบอลพุ่ง นิดเดียวฮะ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปฟีฟ่าหรือว่าอัพคลิปติดเต๋าเนี่ยจะได้แจ้งเตือนให้กับแฟนๆที่กด Subscribe นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลย
Okay.
นะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์กันได้นะครับอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะฮะอยากให้ผมไปถ่ายอะไรก็คอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะฮะเดี๋ยวมาสรุปกันว่าโซชาเนี่ยเป็นยังไงนะครับโซชาก็คือยิงดียืนตำแหน่งดีครับจ่ายบอลสั้นได้ดี
Okay.
นะครับน่าจะเป็นหน้าตับเพราะว่าหน้าเป้าไม่น่าจะเหมาะเพราะว่าตัวเล็กนะครับโหม่งบอลยากขึ้นไปแย่งโหม่งยากนะครับก็นี่นะครับลองใช้ดูนะฮะมีความเร็วราคาเท่านี้ฮะ แสนล้านแสนล้าน โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย